ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับก็สิเป็นคลิปใส่เกลียวดันนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่ซื้อเกลียวดันไปนะครับก็ยังใส่บ่เป็นนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับสิมาใส่เกลียวดันให้เบิ่งนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นคลิปถอดถอดเกลียวนะครับ ถอดออเกอร์ออกนะครับ คลิปนี้ก็สิมาใส่นะครับ เปลี่ยนเป็นเกลียวดันให้เบิ่งนะครับ เกลียวดันตัวนี้นะครับ เป็นเกลียวดันของอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ ทางเจรัตนะครับกับสร้างเด่นนะครับ เพิ่นกะกรุณานะครับ ให้ชายน้อยนะครับ เอามาลองใส่นะครับ เพื่อสิเป็นเป็นการนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับ ของพี่น้องนะครับ ที่กำลังแนมหาเกลียวดันอยู่นะครับ ว่าประสิทธิภาพของเกลียวของบริษัทของอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ ว่ามันสิดีนะครับ เกลียวดันพันไรสมคำล่ำลือบ่นะครับ เดี๋ยวก็สิได้เห็นรถชายน้อยนะครับ ใส่ให้เบิ่งนะครับ เกลียวดันตัวนี้นะครับสร้างดินกับเจรัตนะครับ เพิ่นก็มีข้อแม้ว่าให้ชายน้อยนะครับ ใส่แต่เกลียวดันอย่างเดียวนะครับ ห้ามเฮ็ดอย่างอื่นนะครับสำหรับรถรถใหม่คันนี้นะครับ ห้ามเฮ็ดอย่างอื่นนะครับเอ่อห้ามใส่ข้อสปริงนะครับ แล้วก็ตู้เบาก็บ่ให้เฮ็ดนะครับ เพิ่นอยากทดสอบว่าเกลียวดันรุ่นใหม่ล่าสุดของเพิ่นนะครับ ว่าใส่เฉพาะเกลียวดันนะครับ และการทำงานนะครับ มันมันสิดีส่ำใดนะครับก็เพื่อสิให้พี่น้องนะครับ ผู้ที่งบน้อยนะครับ สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับเฮ็ดเฉพาะใส่เฉพาะเกลียวดันอันเดียวก็คือว่าสามารถทำงานได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เจรัตกับสร้างเด่นนะครับ ที่มอบให้นะครับ เอามาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ ว่าขั้นตอนการใส่สิเป็นแนวใดนะครับ ครับเดี๋ยวผมสิตั้งกล้องไว้นี่สักก่อนนะครับ พี่น้องครับเอ่อในการใส่เกลียวดันนะครับกะเอ่อมันสิมีมีมีฝาตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ ตัวตัวนี้เป็นฝานะครับ ให้เฮาให้เฮาซุบเข้าไปก่อนนะครับให้เฮาใส่เข้าไปไว้สักก่อนแบบนี้นะครับข้างนั้นมีฝาบ่เออใส่แล้วบ่มาแทนในการเอาใส่นะครับเฮาก็ต้องเอาใส่พร้อมกันคือกันกับตอนเอาออกนี่นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าอันนี้ไข่อยู่น้ำหนักมันมันสีเบานะครับเบากว่าแบบเป็นเล็กอยู่เดี๋ยวเอาพร้อมกันเด้อมันสีใครกว่า นี่ ง่ายเนาะ
เออ ง่ายแล้วมันเบาเหรอ
ง่ายง่ายมันมันเบาครับพี่น้องครับ เกลียวดันนะครับเป็นสแตนเลสนะครับ แต่ว่าเป็นเหล็กนี่ไอตัวนี้ค่อนข้างสิหนักนะครับ ประมาณ เอ่อถ้าเกิด เกลียวดันนะครับตัวนี้หนัก อ่าสิบกิโลนะครับ ไอตัวเกลียวเหล็กนี่ก็สิประมาณยี่สิบกิโลนะครับ มันมันสิหนักเอ่อเครื่องต่อเครื่องเลยนะครับ อืมบัดนี้เราเอาเกลียว เอาเกลียวมาวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ บัดนี้ เฮาสิมาใส่แขนนะครับเอ่อมาใส่เพลานะครับ เป็นเป็นเพลาตัวนี้นะครับเอาสร้างเบิ้งมา มาใส่เพลาข้างนี่ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ เออเอาเอาเอาน็อตตัวเมียทั้งปลายมันนี่ออกซะก่อนนะครับ อ่า
นี่ตัวนี้เอาออกบ่ตัวนี้ ไม่ได้ออกเนาะ
สำหรับอันนี้ของอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับพี่น้องครับ เกลียวเกลียวดันนะเพื่อนนี่มันสิเป็นอะไรเป็นเป็นเกลียวสองสันนะครับ เวลาเขาใส่นี่ เบิ่งเบิ่งสลักอันนี้ตัวตัวยังเขาเขาเอิ้นหยังอันอันสลักมันนะ
จักริมบ่
เออริมมันนะครับ ให้ให้ใส่ริมริมมันให้มันตรงกับข้างในนะครับ เอ่อริมริมล็อกมันนะครับ เอ่อให้ให้เอาแนมเบิ่งนะครับแล้วก็สอดมันมันอันตัวนี้มันสิเป็นตัวรับริมนะครับ ให้เขาใส่ให้มันตรงกันนะครับ เอาเอาริมเอาริมใส่ให้ ให้ตรงร่องบากของข้างในนะครับ พอใส่เข้าไปได้แล้วนะครับ มันมันตรงริมบ่ล่ะ
ตรง
เออตรงริม นี่ครับ ของใหม่นะครับกับสักน้อยนะครับ แล้วก็ต้องเคาะเข้าไปนั่นนะครับ นี่ ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับหมุนหา ตำแหน่งน็อตตรงกันบ่
ตรง
อืม เออ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปคือเก่านะครับ น็อตข้างนี้นะครับสีมีอยู่หกตัวนะครับ ใส่น็อต จับเพลานะครับ เป็นไง ตรงบ่ หัวน็อตมันเออ ใส่เพลา ตัวที่เราถอดออกมาจากออกเกิดตัวนั้นนะครับมามาใส่นะครับ อืม เอาเอาน็อตหมุน เข้าไปให้มันครบซะก่อนนะครับก็จังค่อย มาล็อกแน่นที่หลังนะครับ ใส่ยากบ่ ใส่ยากกระซุบเข้าไปในอันนี้
มาบอก
อืม มันจะเงาเด้ คือมันยังเข้าบ่สุดบ่
เอาสุดเลย
เผาตัวนี้มันยังเข้าบ่สุดบ่
ต่ออีกอันนึง
เออต่อเข้าไป เออ เออ
สุดเลย แล้วน็อต
จกขึ้นมาได้เลย
มันขาดมันก็อยากเด้งๆนะ มันได้คันบีบเขาบ่
แกะคันบีบเข้า ครับพอ ใส่น็อตนะครับ จับ เพลาข้างนี้แล้วนะครับ บัดเทื่อนี้เราก็สิ มาใส่ข้างนี้นะครับ ข้างนี้ ข้างนี้ก็สิมี เอ่อ นะครับนี่ใส่ใส่ตัวนี้นะครับที่เราถอดออกมาจากออเกอร์เก่าเราเนาะครับ ข้างนี้นะครับ ข้างนี้ก็สิมีปลายนะครับข้างในนะครับข้างในก็สิมีปลายรับ เอ่อเพลาตัวนี้คือกันนะครับ เอ่อบึ้งบึ้ง อันมัน ทางทางพุ่นนั่น มันมีลูกปืนบ่
เป็นไร
ลูกลูกปืนที่อยู่ข้างในมันน่ะ
มันมีนะว่าเป็นหูซุปอยู่เลย
ข้างพุ่นมันมีมันมีลูกปืนเลย
ไม่รู้เนี่ย มีแต่
มันมันต้องเดี๋ยวหาลูกปืนก่อน เบอร์ได้เนาะลูกปืนบัดนี้ ลูกปืนนะครับ สิเป็นเอ่อ ผมผันลืม ซื้อลูกปืนมานะครับพี่น้องเดี๋ยวครับผมสิเบิ่งก่อนนะครับว่ามันเป็นลูกปืนเบอร์เบอร์อิหยังนะครับ แม่นลูกปืนเอ่อ ตัวอันนี้บ่ มันสิแม่นลูกปืน ลูกปืนร่อนเลอบ่นะครับ ลูกปืนร่อนเลอตัวนี้ก็โยกโยกแห้งแล้วนะครับ ครับก็ได้ลูกปืนมาแล้วครับพี่น้องครับ ก็เป็นเบอร์ หกสอง ศูนย์ห้านะครับ หกสองศูนย์ห้านะครับ เพื่อสิเอามาเข้า กับ เอ่อเกลียวดันตัวนี้นะครับ เพราะว่าทาง อู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ เกลียวดันของเพิ่นเนี่ยนะครับมันมันสิเป็น หน้าแป้นแบบสองชั้นนะครับ หน้าแป้นสองชั้นนะครับ ข้างในนะครับสิมี เอ่อเบ้าลูกปืนรับเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันนะครับบ่ให้หน้าแป้นนี่แตกได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดมันมีชั้นเดียวนะครับมันก็สิแตกได้ง่ายนะครับเพราะว่า ปลายเพลาตัวนี้นะครับมันมันสิขยับได้นะครับ ทางอู่เพิ่นก็เลยออกแบบมา แบบพิเศษเลยนะครับพี่น้องครับ เพื่อความ แข็งแรงนะครับทนทานนะครับ ให้พี่น้องนะครับซื้อไปแล้วก็ ใช้งานได้ ยาวๆเลยครับ หน้าแป้นนี่ แตกยากครับ บัดเทื่อนี้นะครับเราก็เอานะครับ เพลานะครับ พร้อมกับลูกปืนนะครับ เสียบเข้าไปนะครับพี่น้อง ก็ถือว่า ใส่บ่ยากนะครับพี่น้องครับพี่น้อง เอาไป เฮ็ดเองก็ เฮ็ดได้นะครับ น่าน่าสิเฮ็ดได้บ่ยากนะครับ คลิปนี้ก็สิเป็น คลิปใส่เกลียวดันนะครับให้พี่น้อง เบิ่งแบบละเอียด นะครับ พี่น้องได้เกลียวไปแล้วในกะสิ สามารถใส่ใส่เองได้เลยนะครับพี่น้องครับ บัดนี้ก็ ขันให้แน่นนะครับพี่น้อง ขันให้แน่นเลยนะครับเพราะว่า ถ้าถ้าบ่แน่นนี่น็อตมันก็สามารถคายออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ขันก่อนนะครับ แล้วจังค่อยเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับพอแต่ ขันแน่นแล้วนะครับพี่น้องครับ ให้เฮาเอาแผ่น แผ่นฝาข้างในนะครับที่ที่สิมีน็อตอยู่นะครับ เอาใส่นะครับใส่ใส่ให้ตรงหูนะครับ นี่นะครับ ให้ให้หัวน็อตนะครับมันโผล่มานะครับ เอ่อมือมือเดียวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ครับใส่แผ่นประกับ เข้าไปแล้วนะครับพี่น้อง กะ ขันน็อตตัวเมีย รัดเอาไว้ซะก่อนนะครับ ขันยันเฝ้าขันแน่นนะครับพี่น้องครับ เอาพ่อ ให้แผ่นนี้บ่ ขยับเข้าไปข้างในซะก่อนนะครับ มันแท่ในกะ น็อตยึดตัวนี้นะครับ ครับขันเอาไว้เพราะรวมๆกันครับ ใส่น็อตใส่หยัง ที่มันเฮาถอดออกมาแล้วครับพี่น้องใส่ ใส่ให้มันครบซะก่อนนะครับอย่าให้ฟ้าวไปขันแน่นนะครับพี่น้องครับ ใส่เข้าไปให้ครบทุกตัวนะครับ มื้อนี้ก็ เอ่อเฮ็ดอยู่อยู่ผู้เดียวครับมื้อนี้ก็เลย ยากแน่นะครับ แล้วก็น็อต น็อตตั้งนะครับใส่ทุกตัวแล้วครับพี่น้องครับใส่ใส่เข้าไปซะก่อนนะครับ น็อตน็อตตั้งเกลียว ครับพอหลังจากใส่ น็อตทุกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับข้างนี้นะครับ บัดเทื่อนี้ เฮากะ มาใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับ ข้างนี้ ข้างนี้สร้างบึ้งนะครับเพิ่นก็ใส่ไปแน่แล้วนะครับแต่ หางยังบ่ทันได้ขันแน่นนะครับพวกนี้นะครับเดี๋ยวสิ ขันให้มันแน่นก่อนนะครับ หลังจากที่ ใส่น็อตทั้งสองข้างเข้าไปแล้วนะครับพี่น้องครับ เอ่อ ใส่พอหลวมๆซะก่อนนะครับ บัดเทื่อนี่นะครับพี่น้อง เฮาสิมาเบิ่ง ขอบนะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งขอบขอบของ ของเกลียวดันนะครับสองข้างนะครับ นี่ครับ บัดเทื่อนี้เฮาสิสังเกตว่ามันมันมีความห่างนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคของช่างเด่นนะครับ ช่างเด่นอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับเพิ่นเพิ่นบอกมานะครับ ก็คือ ให้เฮานี่ หมุนบีบเข่านะครับ บีบบีบเข่าข้างละน้อยนะครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดเฮาไปหมุนข้างใดข้างหนึ่ง แน่นไปเลยนะครับ เกลียวนะครับมันสิดึงมาข้างใดข้างหนึ่งหลายเกินไปนะครับแล้วก็สิเฮ็ดให้อีกข้างหนึ่งนี่หลุด หลุดจากวงตัวนี้นะครับ แล้วมันก็สิเบิ่งคือมันห่างนะครับ บัดเทื่อนี้ ให้เฮาค่อยๆหมุนนะครับ หมุน เทื่อละข้างนะครับให้ให้เข้าไปให้ ให้ให้เกลียวนะครับ ให้เกลียวนะครับเข้าไป ชิดนะครับกับกับขอบ นะครับ เพราะว่า รถบางคันนะครับ ไอ้พวก เอ่อทั้งข้างนี่นะครับแป้นข้างนี่มันอาจสิดุ้งสิหยังนะครับ อืม มันดุ้งแล้วมันก็สิเฮ็ดให้ ระยะความห่างของของเกลียวนะครับ ของเกลียวดันของขอบนะครับ ของขอบนี่บ่ บ่บ่บ่ชิดนะครับบ่บ่ชิดกับขอบนะครับ มาเฮ็ดให้มันห่างนะครับเฮาก็ ช่างเด่นนะครับเพิ่นให้ใช้วิธีหมุน บีบเข่าเทื่อละข้างนะครับ อ่าบัดเทื่อนี่ผมก็ หมุนบีบเข่าเทื่อละข้างนะครับ ก็คือหมุน หมุนน็อตสามตัวนี่แหละครับพี่น้องครับ หมุนน็อตสามตัวนี้นะครับข้างนี้นะครับ อีกข้างนี้นะครับ อีกอีกข้างอีกข้างหนึงนี่ หมุนบีบนะครับ คือสิเป็นน็อตสี่ตัวนี้นะครับเป็นตัวหมุนหมุนเข่าตึงเข่านะครับ หมุนหมุน หมุนแล้วก็เบิ่งเบิ่งทั้งสองข้างนะครับ ในการใส่เกลียวดันนะครับ หมุนข้างนี้แล้วก็ไปหมุนหมุนข้างพุ่นนะครับค่อยบีบ เข้าไปเทื่อละข้างนะครับ อย่าอย่าไปหมุนข้างใดข้างหนึ่ง แน่นเลยนะครับ นี่ครับหมุนหมุนบีบเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะครับพี่น้องครับก็เลย ยากแน่นะครับ บัดเทื่อนี่หมุนแล้วผมก็สิมาเบิ่งขอบนะครับ เบิ่งขอบของเกลียวดันนะครับ นี่ครับ เริ่มเริ่มดึงกันเข้ามาแล้วนะครับ ข้างนี้นะครับ ข้างนี้ก็ เริ่มเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนหมุนเข้ากันนะครับพี่น้องครับ ครับการตั้ง ตั้งเกลียวนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ สำคัญครับพี่น้องครับ บางบางท่านนะครับก็อาจสิมีสูตร อิหยังก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับ สำหรับของชายน้อยเองนะครับ การตั้งเกลียวนะครับเอาให้ชิดพื้นที่สุดนะครับ ถ้าหมุนเบิงนะครับหมุนเบิงบ่มี ใบนี่บ่ไปถูกับพื้นนะครับ ถือว่าใส่ได้นะครับ ถ้าเกิด ใบ เฮาหมุนเบิ่งแล้วใบมันถูกับพื้นนะครับ ก็ให้เฮา ยกขึ้นหน่อยนึงนะครับ เอาเอา ความห่างเอาบ่ให้ถูกับพื้นนะครับพี่น้องครับ สำหรับการตั้งเกลียวดันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ เฮาก็ใส่อุปกรณ์คือเก่านะครับพี่น้องครับ พวกโซ่พวกหยังนะครับที่เฮาถอดออกมานะครับพี่น้อง แล้วก็ ใส่ คันสงคันซักให้เรียบร้อยนะครับก็ถือว่า ก็น่าสิเสร็จส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ ก็บ่มีหยังอีกนะครับสำหรับการใส่ใส่เกลียวนะครับก็ใส่บ่ยากนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเอาเอาใส่นะครับ คลิปนี้นะครับก็ เอาให้ สำหรับคนที่ยังบ่รู้จักนะครับ พี่น้องนะครับที่ ซื้อรถเกี่ยวไปใหม่นะครับ ก็ ที่กำลังยังศึกษาอยู่นะครับ ก็ชายน้อยนะครับก็เฮ็ดเป็นคลิปให้เบิ่งนะครับสำหรับ คลิป ถอด เกลียวนะครับกับคลิป ใส่เกลียวนะครับ ก็น่าสิประมาณนี้นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ รู้สึกว่าสิค่ำแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปใส่เกลียวนะครับก็ ขอจบไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า ต่อไปนะครับก็คือบ่มีหยังอีกแล้วนะครับพี่น้อง นอกจากเราประกอบให้ ให้มัน คือเก่านะครับ ถ้าพี่น้อง ทางบ้านนะครับ สงสัย ข้อใดนะครับก็จังค่อย โทรมาสอบถามกับชายน้อยรถเกี่ยวได้นะครับ เบอร์โทรนะครับพี่น้องหลายท่านก็คือจังสิหูจักแล้วนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ก็บ่ได้มีความรู้หลายนะครับแต่ก็ พอ เว้าสู่ฟังได้อยู่นะครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ขอ ลาไปก่อนครับ